สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DNN family Land ค่ะ วันนี้นะคะมีที่ดินสวยๆค่ะ อยู่ที่ตำบลทวีวัฒนาอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีมานำเสนอนะคะ แปลงนี้จะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ การเดินทางนะคะ จุดที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือหน้าปากซอยที่ดินของเรานะคะ หรือว่าตรงเลียบคลองหนึ่งนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็คือคลองหนึ่งนั่นเองนะคะ ทุกคนวิ่งจากถนนบ้านกล้วยไทรน้อยนะคะ เพียงแค่ประมาณ สี่ กิโลเมตรค่ะ ก็จะถึงที่ดินของเราค่ะ ตรงนี้นะคะห่างจากวัดมะสงนะคะ เพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ ห่างจากโรงพยาบาลบางบัวทองนะคะ สามจุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะ การเดินทางก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ เข้าไปในซอยเพียงแค่ประมาณ เจ็ดสิบ เมตร ที่ดินจะอยู่ด้านขวามือค่ะ พอเข้ามานะคะก็จะมีป้ายติดไว้หน้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะที่ดินที่จะมารีวิวในวันนี้มีทั้งหมด สอง แปลงด้วยกันนะคะ แปลงแรกที่เห็นเมื่อสักครู่คือ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดแปด ตารางวา ส่วนแปลงนี้นะคะ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหก ตารางวาค่ะ การเดินทางค่อนข้างสะดวกนะคะ เข้ามาในซอยเพียงนิดเดียวเองค่ะ ก็จะถึงที่ดินแล้วนะคะ ทำเลและสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ค่อนข้างดีเลยค่ะ เหมาะสร้างที่อยู่อาศัยมากๆเลยค่ะ ที่ดินติดกับถนนดินนะคะ ซึ่งเป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้วค่ะ แนวถนนประมาณ แปด เมตรนะคะ ซึ่งไม่นานนะคะ น่าจะได้มีการพัฒนาถนนให้ดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะ ที่ดินของเราจะมีไฟฟ้านะคะ ซึ่งผ่านหน้าที่ดินเรียบร้อยแล้วค่ะ สาธารณูปโภคนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ สิ่งแวดล้อมค่อนข้างดีค่ะ การเดินทางในซอยนี้นะคะ เป็นซอยทะลุค่ะ แล้วก็รถเข้าออกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ที่ดินของเราค่ะ มีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ สิบสอง เมตร ลึก สามสิบสามจุดแปด เมตร ทั้งสองแปลงเลยนะคะ จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ ปัจจุบันที่ดินถมไว้ทั้งแปลงนะคะ ทั้งสองแปลงแล้วค่ะ รูปแปลงสวยนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ แปลงนี้ค่อนข้างสวยเลยนะคะ เหมาะสร้างที่อยู่อาศัยค่ะ หรือว่าจะเป็นบ้านสวนซื้อเก็บไว้อนาคตนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยค่ะ แนวขอบเขตนะคะ ก็ค่อนข้างชัดเจนค่ะ ทั้งสองแปลงเลยนะคะ ก็จะมีหลักพยานครบถ้วนค่ะ ที่ดินถมนะคะ ไว้ค่อนข้างแน่นแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมปลูกสร้างได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นแนวเขตนะคะ ด้านหน้าของแปลงแรกค่ะ ก็คือแปลง หนึ่งร้อยหนึ่งจุดแปด ตารางวานั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องราคาตั้งไว้ที่ตารางวา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก บาท หรือว่าราคาเหมาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ แปลงนี้โฉนดปลอดภาระพร้อมโอนเลยค่ะ สำหรับท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงนี้อยากจะเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะคะ หรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์ นะคะ เพื่อขอ location เข้ามาชมที่จริงได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ